ความเป็นมาของวนอุทยานท้าวโกษา วนอุทยานท้าวโกษาเดิมชื่อเขากะโหลก อยู่ในเขตป่าตามพรบป่าไม้พุทธศักราช สองสี่แปดสี่ มีลักษณะเด่นคือเป็นภูเขาและมีชายหาด อยู่ใกล้ชุมชนตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามประวัติที่ชาวบ้านได้บอกเล่ากันมา เดิมทีสถานที่แห่งนี้เรียกว่าเขากะโหลก คือมีลักษณะคล้ายกับกะโหลกศีรษะมนุษย์ เมื่อมองไกลๆมาจากทะเล ซึ่งเป็นที่จดจำหรือเครื่องหมายในการที่จะนำเรือประมงเข้าฝั่ง เนื่องจากในอดีตไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยในการเดินเรือ ซึ่งราษฎรในพื้นที่ที่มีอาชีพทำการประมง ก็ยังคงใช้ประโยชน์มาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเกิดลมพายุจะมีเรือมาประมงมาจอดเทียบชายฝั่ง บริเวณเขากะโหลกเป็นจำนวนมาก และสืบเนื่องจากการที่ดอกเตอร์ปลอดประสพสุรัสวดี อธิบดีกรมป่าไม้ในสมัยนั้น ได้เดินทางมาราชการในพื้นที่ มองเห็นถึงศักยภาพและความสวยงามของเขากะโหลก จึงได้สั่งการให้สำนักงานป่าไม้เขตเพชรบุรีเดิม ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจ และได้มีคำสั่งประกาศจัดตั้งพื้นที่ป่าเขากะโหลก ให้เป็นวนอุทยานเขากะโหลก ตามคำสั่งกรมป่าไม้ที่ หนึ่งสี่ห้าเก้าทับสองห้าสี่สาม ลงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีพื้นที่จำนวน ห้าร้อย ไร่ ต่อมาเห็นว่าเขากะโหลกเป็นชื่อที่น่ากลัวและไม่เป็นภาษาทางราชการ จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวนอุทยานท้าวโกษา ตามคำสั่งกรมป่าไม้ที่ สองสองสี่สี่ทับสองห้าสี่สาม ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าสี่สาม ต่อมาในวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ได้มีประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กำหนด บริเวณพื้นที่ในท้องที่ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้เป็นวนอุทยานเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไร่ โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม หนึ่งสามแปด ตอนพิเศษ สามหนึ่ง ง วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาหินปูน ยื่นลงไปในทะเล ทำให้มีลักษณะเป็นภูเขาอยู่ในทะเลครึ่งหนึ่ง บนบกครึ่งหนึ่ง ส่วนที่อยู่ในทะเล เมื่อลงน้ำจะปรากฏเป็นชายหาดทรายทอดยาวสีขาวนวล ละเอียดมีความสะอาดมาก มีหินกลมแบน หลากสีที่สวยงามตามแนวเขาและจะมีโขดหินธรรมชาติ อย่างสวยงามกระจายตามเชิงเขาทั่วไป บนเขามีถ้ำเล็กถ้ำน้อยอยู่เป็นจำนวนมาก ในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยประปราย ให้ชมเพลินตาซึ่ง ถ้าหาก ขึ้นไปบนยอดเขามองไปทางด้านทิศใต้ มองเห็นจุดชมวิวที่มีทิวทัศน์สวยงามตา สามารถมองเห็นเขาสามร้อยยอดและหมู่เกาะน้อยใหญ่ ลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะทางภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมมีฝนตกตลอดทั้งปี อากาศเย็นสบายและมีลมทะเลพัดผ่าน อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดประมาณ สิบจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส มีสามฤดูคือ ฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายน ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึง กุมภาพันธ์ พันไม้และสัตว์ป่า เป็นลักษณะของป่าชายหาดที่ขึ้นอยู่ตามชายเขา และอยู่ตาม ชายหาด เช่น สนทะเล มะขามเทศ ตะแบก ชะเหลา จันผา สลักได ไทรชนิดต่างๆ ไม้เกต มะกอก กระชิบ มันหมู ภูตป่า ดำดงข่อย เป็นต้น จากการสำรวจพบสัตว์ป่าได้แก่ เลียงผา เก้ง ค่าง กระรอกป่า กระแต ไก่ป่า นกชนิดต่างๆ งูเห่า งูจงอาง งูเหลือม กิ้งก่า แย้ เต่า ปูทะเล หรือปูดำ ปูแสม หอยนางรม และปลาชนิดต่างๆ เขากะโหลก เป็นหาดสวย เป็นชายหาดที่เงียบสงบมาก สะอาด เหมาะกับการมาถ่ายรูปพักผ่อนชิลๆ ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของปากน้ำปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นบริเวณของหาดทรายสวยโทนสีน้ำตาล น้ำทะเลใสๆ ทรายเม็ดละเอียดและดูสะอาด ที่สำคัญเงียบและสงบสุดๆ โดยชายหาดแห่งนี้จะถูกล้อมรอบไว้ด้วย เขากะโหลก ภูเขาที่มีลักษณะเป็นเขาลูกเล็กๆยื่นออกไปในทะเลนั่นเอง อีกทั้งในบริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของวนอุทยาน ท้าวโกษาและมีบริการที่พักต่างๆ ตลอดแนวชายหาดมากมายอีกด้วย ซึ่งหาดเขากะโหลกนี้มีชื่อเรียกว่า หาดนเรศวร ส่วนสาเหตุที่ใช้ชื่อว่าเขากะโหลกนั้น ก็เพราะเขาลูกนี้มีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับกะโหลกศีรษะมนุษย์ เมื่อมองไกลออกไป ชาวบ้านเลยพากันเรียกว่าเขากะโหลกนั่นเอง ซึ่งที่นี่จะอยู่ในความดูแลของวนอุทยานท้าวโกษาอีกที ด้านบนยอดเขาก็จะมีจุดชมวิวสวยๆอีกด้วย รวมถึงกิจกรรมทางน้ำก็มีให้เลือกมากมาย เป็นชายหาดที่เงียบสงบมาก ชายหาดยาวประมาณ เจ็ดกิโลเมตร จากปากน้ำปราณไปจนถึงเขากะโหลก น้ำทะเลใสมาก แถมมองเห็นวิวภูเขาสีเขียว บรรยากาศดี มีลมพัดเย็นสบาย มีรีสอร์ทและร้านอาหารอยู่ใกล้ๆ ให้เราสนุกกันไม่ว่าจะเป็น นอนเล่นเตียงผ้าใบ พายเรือคายัก หรือเล่นบานาบานาน่าโบ๊ทเป็นต้น รวมถึงยังมีวัดหัวกะโหลกที่อยู่ไม่ไกลจาก จากกันมากด้วย สามารถไปไหว้พระ สักการะขอพรกันได้เลย บริเวณสุดปลายหาดเขากะโหลกจะมีวนอุทยานท้าวโกษาเป็นภูเขาเล็กๆชาวบ้านเรียกกันว่าเขากะโหลก มีบันไดสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ปีน หน้าผาหรือเดินชมธรรมชาติ มีถ้ำลึกๆเป็นจำนวนมาก ยอดเขามีความสูงราว ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรเท่านั้น ใครที่อยากชมทัศนียภาพสวยๆลองขึ้นบันได ไปดูได้ อาจจะได้ภาพมุมสูงหรือภาพกว้างๆเอาไว้ อัพลงบนโซเชียล การเดินทางมายังหาดเขากะโหลกสามารถขับรถมาทางเดียวกันกับปากน้ำปราณเลย พอถึงบริเวณสามแยก ก็ให้เลี้ยวขวาไป จากตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณถนนเลียบชายหาด สามารถเลือกจุดแวะเที่ยวเล่นน้ำได้เลย หรือถ้าอยากไปใกล้ๆเขากะโหลก ก็สังเกตภูเขาที่มีรูปร่างคล้ายกับหัวกะโหลกได้เหมือนกัน หาดเขากะโหลกสามารถ เข้าชมเที่ยวได้ตลอดเวลา แต่จะมีเจ้าที่มาคอยบริการในช่วงกลางวันเท่านั้น สามารถจอดรถได้ริมถนนบริเวณเขากะโหลก ทำไมต้องแวะ หาดเขากะโหลก ทะเลสงบ คนไม่พลุกพล่านเหมาะกับการมานั่งชิล เล่นน้ำหรือเดินเล่นริมชายหาดแบบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่งรีบ มีเขากะโหลกเป็นแลนด์มาร์ค ถ่ายรูปสวย มองเห็นโขดหินคล้ายหัวกะโหลกริมทะเล มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร รู้สึกเหมือนเขาหินปูนที่หาดไร่เล จังหวัดกระบี่ มีร้านอาหารเครื่องดื่มสามารถมาปิกนิกชิลๆสบายๆที่หาด ที่ริมหาดได้ มีเก้าอี้ชายหาดให้เช่า หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หาดเขากะโหลกเริ่มเป็นที่นิยมคือ ความหลากหลายของมุม ถ่ายรูปที่แทบไม่ต้องเซตอะไรมาก แค่ถือ กล้องหรือมือถือขึ้นมาก็ได้ภาพสวยๆทันที โดยเฉพาะช่วงเย็นที่แสงอาทิตย์อาบน้ำทะเลจนเกิดสีทองอุ่นๆ เหมาะกับการถ่ายรูปแนวโรแมนติกหรือภาพธรรมชาติที่ดูอบอุ่น นอกจากนี้ยังมีโขดหินให้ปีนขึ้นไป ถ่ายมุมสูงหรือจะนั่งบนทรายละเอียดละเอียดแล้วเก็บภาพแนวมินิมอล ก็ทำให้ง่ายๆ เหมาะกับสาย บล็อกเกอร์ travel blogger หรือผู้ที่อยากได้คอนเทนต์เจ๋งๆลงโซเชียลโดยไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์ หนักๆ หาดเขากะโหลกยังคงความสงบเรียบง่ายแบบท้องถิ่น ไม่มีแสงสีจ้าหรือเสียงดังรบกวน มีแค่เสียงคลื่นที่กระทบฝั่ง และลมทะเลที่พัดเบาๆ เหมาะสำหรับการมานั่งนิ่งๆ ปล่อยใจไปกับธรรมชาติ หรือทำกิจกรรมชิลๆ อย่างเช่นอ่านหนังสือทำสมาธิหรือเล่นโยคะริมทะเล แถมใกล้ๆหาดยังมีคาเฟ่เล็กๆ แนว eco-friendly ร้านอาหารท้องถิ่นที่เน้นความสดใหม่ รวมถึงศูนย์สอนเซิร์ฟ สำหรับผู้ที่อยากลองกิจกรรมผจญ ภัยเบาๆอีกด้วย ใครที่ต้องการดิจิทัลดีท็อกซ์ ที่แท้จริงไม่ต้องไปไกลถึงเกาะ เพียงแค่ปราณบุรีก็พอ